ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กสกูตเตอร์รุ่นใหม่ นั่นก็คือ ADV 350 ที่มีแฟนคลับ Honda สนจะติดตามข้อมูลข่าวสารกันอย่างมากมายในช่วงเวลานี้ หลายคนอยากให้ Honda เมืองไทยของเรา เปิดตัว ADV 350 เป็นประเทศแรกของโลก เช่นเดียวกับ Forza 350 ที่เปิดตัวครั้งแรกในโลกที่เมืองไทยของเรา วันที่ 14 กรกฎาคม 2563 ที่งานมอเตอร์โชว์ 2020 โดย Honda ใช้เมืองไทยของเราเป็นฐานผลิต Forza 350 ส่งไปยังตลาดทั่วโลก และมาคราวนี้หลายคนก็คาดหวังอยากเห็น ADV 350 เปิดตัวที่เมืองไทยของเราเป็นประเทศแรก แต่ว่ากระแสข่าวล่าสุดสื่อมวลชนของยุโรปได้มีการรายงานข่าวเกี่ยวกับ Honda อาจจะเตรียมแผนเปิดตัว ADV 350 ที่งาน EICMA Show 2021 วันที่ 23 พฤศจิกายน 2564 ที่จะมาถึง สืบเนื่องจากว่า Honda ได้มีการจดเครื่องหมายการค้าที่ยุโรประบุชื่อรุ่นอย่างชัดเจน ADV 350 พร้อมสเปคของตัวรถและเครื่องยนต์ ดังนั้นสื่อมวลชนของฝรั่งก็เลยคาดหมายว่าน่าจะมีการเปิดตัว ADV 350 ที่งาน EICMA Show นั่นเอง อย่างไรก็ตาม ผมอยากให้คุณผู้ชมนั้นนะครับ ติดตามข้อมูลข่าวสารอีกด้านหนึ่งก็คือ อินโดนีเซียครับ ถ้าคุณผู้ชมติดตามรายการ Motorcycle TV มาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อ 2 ปีที่แล้วคงจำกันได้ Honda อินโดนีเซียนั้นได้เปิดตัว ADV 150 เป็นประเทศแรกของโลก วันที่ 18 กรกฎาคม 2562 จากนั้น Honda มาเลเซีย Honda ฟิลิปปินส์ก็เปิดตัว ADV 150 ในเดือนกันยายนถัดมาอีก 2 เดือน และ Honda ญี่ปุ่นก็เปิดตัว ADV 150 ที่งานโตเกียวมอเตอร์โชว์วันที่ 23 ตุลาคม 2562 ส่วน Honda เมืองไทยของเรานั้น เปิดตัวตามหลังญี่ปุ่น 3 วันครับ โดยทำการเปิดตัว ADV 150 อย่างเป็นทางการ ที่เซ็นทรัลเวิลด์ใจกลางกรุงเทพมหานคร ระหว่างวันที่ 26 ถึง 27 ตุลาคม 2562 ซึ่งเป็นครั้งแรกของประเทศไทยที่มีการเปิดตัวรถใหม่ เปิดจอง พร้อมกับรับรถกลับบ้านได้ทันที ซึ่งเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากมาก เพราะว่าต้องมีกระบวนการทางด้านของ Finance เข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ว่า Honda ในวันนั้นสามารถทำให้ดูครับว่า ถ้าจะทำจริงๆก็ทำได้ เพียงแต่ว่าต้องใช้พลังภายในเยอะหน่อย ปรากฏว่า 2 วันของการเปิดตัว ADV 150 ในเมืองไทย ทำสถิติการจับจองถล่มทลายถึง 555 คัน นับเป็นตัวเลขสูงสุดเท่าที่เคยมีการเปิดให้จองมอเตอร์ไซค์กันมา Honda เตรียมไว้ 150 คัน ปรากฏว่าไม่พอครับ นับเป็นปรากฏการณ์ของ ADV 150 ที่สร้างความยิ่งใหญ่ให้กับ Honda เมืองไทยอย่างมากมายทีเดียว โดย Honda ใช้เมืองไทยของเราเป็นฐานผลิต ADV 150 ส่งไปยังทั่วโลก ขณะที่อินโดนีเซียนั้นผลิต ADV 150 ขายในอาเซียน และหลังจากที่ Honda เมืองไทยเปิดตัว ADV 150 ไปแล้ว Honda ยุโรปก็เปิดตัว ADV 150 ที่งาน EICMA Show 2019 วันที่ 4 พฤศจิกายน 2562 ความจริงเรื่องหนึ่งที่ผมเคยบอกคุณผู้ชมไปแล้วก็คือว่า ADV 150 ที่มีการเปิดตัวในเมืองไทยนั้น ในแผนเดิมตั้งใจจะเปิดตัวที่งานแถลงนโยบายประจำปี 2020 ก็คือเดือนมกราคม พ.ศ. 2563 แต่เนื่องจากว่ามิสเตอร์ชิเกโตะ คิมุระ ประธานกรรมการบริหารคนใหม่ของ Honda ในเมืองไทย เพิ่งเข้ามาบริหารงานในช่วงเดือนเมษายนปี 2562 ก็เห็นว่าในช่วงปลายปีนั้น Honda ดูเงียบๆ ไม่มีสินค้าใหม่ ก็เลยเร่งการเปิดตัว ADV 150 ให้เร็วขึ้นถึง 3 เดือน จึงได้มาเปิดตัวที่เซ็นทรัลเวิลด์วันที่ 16 และ 27 ตุลาคมนั่นเองครับ มาถึงวันนี้วาระครบรอบ 2 ปีของ ADV 150 ผมเองก็แอบคาดหวังลึกๆในใจ อยากเห็นประธานกรรมการบริหารคนปัจจุบันนี้ก็คือมิสเตอร์ชิเกโตะ คิมุระ จะเร่งการเปิดตัว ADV 350 ให้เร็วขึ้นอีก 3 เดือนเหมือนเมื่อ 2 ปีที่แล้ว แต่มาถึงชั่วโมงนี้ เราคงไม่ได้เห็นเหตุการณ์เช่นนั้นเกิดขึ้นอีกแล้ว มาลุ้นกันดูครับว่า Honda อินโดนีเซีย จะมีแผนชิงตัดหน้าเมืองไทยของเรา เปิดตัว ADV 250 ก่อนใครหรือไม่ในช่วงเดือนหน้า ก็คือเดือนพฤศจิกายนที่จะมาถึง ในงานอินโดนีเซีย Motorcycle Show 2021 ย้ำนะครับว่า ADV 250 ไม่ใช่ ADV 350 ครับ เพราะว่าอินโดนีเซียนั้น เขามีการส่งเสริมการลงทุนรถมอเตอร์ไซค์ไม่เกินไปกว่า 250 ซีซี รูปโฉมดีไซน์ภายนอกอาจจะเหมือนกัน แต่ว่าเครื่องยนต์นั้นแตกต่างกันแน่นอน ของไทยเราจะเป็นเครื่องยนต์บล็อกของ Forza 350 ครับ ถ้าหากว่าอินโดนีเซีย ชิงเปิดตัว ADV 250 ก่อนหน้าเมืองไทย เราก็จะได้เห็นรูปโฉมดีไซน์ของมันครับว่ามีหน้าตาเป็นอย่างไร ส่วน ADV 350 จะเปิดตัวที่งาน EICMA Show 2021 หรือไม่ วันที่ 23 พฤศจิกายน เราคงทราบกันอย่างชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง อย่างไรก็ดี ถ้ามีการเปิดตัวที่งาน EICMA Show จริงๆ แล้วก็ เมืองไทยเรานั้นต้องมาลุ้นที่งาน Motor Expo 2021 ระหว่างวันที่ 1 ถึง 12 ธันวาคม 2564 ว่าจะมีการเปิดตัว ADV 350 หรือไม่ สุดท้ายแล้วไม่ว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไร อย่างช้าสุดของ ADV 350 ก็คือการเปิดตัวในช่วงต้นปี 2565 เดือนมกราคม ซึ่งอาจจะเป็นช่วงเวลาของการแถลงนโยบายประจำปี 2565 นั่นเองครับ สำหรับกระแสข่าวที่มีการบอกว่า Honda จะเปิดตัว ADV 160 และ Click 160 ในช่วงปลายปี 2564 นี้ บอกอีกครั้งหนึ่งครับว่าไม่มีอย่างแน่นอน จากการตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกนะครับ ปรากฏว่าแผนการพัฒนาของ ADV 160 และก็ Click 160 นั้น น่าจะอยู่ในช่วงปีหน้าครับ ใครที่รอ 2 รุ่นนี้ก็ต้องรออย่างน้อยเกือบๆ 1 ปี เรื่องราวของมันจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ